อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจ กันได้ที่นี่ครับ
คนลาวผุดแคมเปญ #เซฟเงินกีบ #เซฟลาวกีบ แบนเงินบาทดอลลาร์ กำหนดเรทราคาเอง ล่าสุดคนลาวได้ผุดแคมเปญเซฟเงินกีบลาว #เซฟลาวกีบ รับแต่เงินกีบไม่รับเงินต่างประเทศ แบนเงินบาทดอลลาร์ กำหนดเรทราคาเอง แก้เงินกีบอ่อนค่า ลดอัตราเงินเฟ้อ เงินลาว คนกังวลเสียโอกาสในประเทศลาว ขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ นักท่องเที่ยวหาย ที่สำคัญไทยลาวเพิ่งเปิดจองตั๋วรถไฟเที่ยวแรกด้วย ขณะนี้ในโลกออนไลน์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจำนวนมาก ได้ผุดแคมเปญ #เซฟเงินกีบลาว #เซฟลาวกีบ เซฟกีบลาว รับแต่เงินกีบไม่รับเงินต่างประเทศ หรือหากนักท่องเที่ยวต่างประเทศต้องการใช้จ่ายเงิน ก็สามารถใช้จ่ายได้ แต่ต้องมีเงื่อนไขคือ ร้านค้าจะเป็นผู้กำหนดเรทราคาใหม่เอง หวังแก้ปัญหาเงินกีบอ่อนค่า ลดอัตราเงินเฟ้อ เงินลาว หยุดการอ่อนค่าเงินกีบที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ เป็นแบบนี้นี่เองใครที่กำลังวางแผนไปเที่ยวลาว คงต้องพกเงินกีบติดตัวตามไปด้วย เพราะประเทศลาวถือได้ว่ากำลังประสบกับปัญหาอย่างหนัก กับวิกฤตเงินกีบอ่อนค่า โดยเป็นที่รู้กันอยู่ว่า ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าร้านค้าต่างๆคนลาว บนโลกออนไลน์ ต่างพากันออกมารณรงค์ติดแฮชแท็กเซฟเงินกีบ โดยจะตั้งอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินของร้านค้าที่ถูกกำหนดขึ้นมาเอง อยู่ที่เรท 1 บาท เท่ากับ 250 กีบ ซึ่งอัตราแลกเงินจริงอยู่ที่ 1 บาท เท่ากับ 700 กีบโดยประมาณ หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าการที่ประเทศลาวออกมารณรงค์ติดแฮชแท็กเซฟเงินกีบ เซฟลาวกีบครั้งนี้อาจจะทำให้ลาวนั้นเสียผลประโยชน์มากกว่า ประเด็นหลักคือการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ และเสียโอกาสในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวหาย ขาดสภาพคล่องในการจับจ่ายใช้สอย โดยเฉพาะผู้ที่ถือเงินบาท เงินดอลลาร์เป็นต้น ยิ่งในช่วงนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยเพิ่งได้เปิดจองตั๋วรถไฟโดยสารระหว่างประเทศไทยสปป.ลาว เส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ เวียงจันทน์ หรือคำสวาท ซึ่งเป็นเที่ยวแรก ในวันที่ 19 กรกฎาคม คนไทยหลายคนคงต้องกลับมาวางแผนเดินทางกันใหม่ ท่องเที่ยวจะสนุกไหม ต้องคอยห่วงหน้าพะวงหลังอยู่กับการใช้จ่ายในประเทศลาว โดยมีการเปิดเส้นทางรถไฟโดยสารระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาว เส้นทางนี้ขบวนแรกเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม เปิดให้ผู้โดยสารจองตั๋วโดยสารได้ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมเป็นต้นไป เปิดให้บริการไปกลับจำนวน 2 ขบวน ประกอบด้วยรถธรรมดาชั้น 3 พัดลม 152 ที่ รถนั่งปรับอากาศชั้น 2 จำนวน 64 ที่นั่ง และรถนั่งและนอนปรับอากาศชั้น 2 จำนวน 30 ที่นั่ง พ่วงไปกับขบวนรถเร็วที่ 133 เปิดให้บริการเส้นทางอุดรธานีเวียงจันทน์คำสวาทอุดรธานีไปกลับอีก 2 ขบวน รวมเป็น 4 ขบวนต่อวันอีกด้วย โดยนอกจากนี้ เมื่ออ้างอิงข้อมูลจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ว่ายอดหนี้ในสกุลเงินต่างประเทศของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาว ในตลอดปี 2566 เพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าไปอยู่ที่ 950 ล้านดอลลาร์จนรัฐบาลต้องขอเลื่อนการชำระหนี้ออกไปอีกครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือ GDP กระทรวงการคลังสปป.ลาว เปิดเผยยอดชำระหนี้ในสกุลเงินต่างประเทศ เพิ่มขึ้นจากเดิมในปี 2565 อยู่ที่เพียง 507 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ทั้งหมดทำให้รัฐบาลลาวต้องขอเลื่อนการชำระเงินต้น และดอกเบี้ยจำนวน 670 ล้านดอลลาร์ของปี 2565 ออกไป โดยตัวเลขดังกล่าวเป็นภาระหนี้เพิ่มเติมจากภาระผูกพันประมาณ 1.22 พันล้านดอลลาร์ที่รัฐบาลเลื่อนออกไปครั้งหนึ่งแล้วในปี 2563 ประเทศลาวจึงได้เจรจากับเจ้าหนี้รายสำคัญต่อไป เพื่อขอเลื่อนหรือต่ออายุหนี้ทั้งหมด ซึ่งจะช่วยยกระดับสภาพคล่องและลดแรงกดดันในการชำระหนี้ จากข้อมูลสิ้นปี 2566 สปป.ลาวมีหนี้สาธารณะและหนี้ที่รัฐบาลค้ำประกันรวมทั้งสิ้น 1.38 หมื่นล้านดอลลาร์ ซึ่งลดลงเพียง 1% จากปีก่อนหน้าและคิดเป็น 108% ของ GDP ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าหนี้ต่างประเทศของรัฐบาลสปป.ลาวกว่าครึ่งหนึ่ง ซึ่งมีมูลค่า 1.05 พันล้านดอลลาร์ เป็นหนี้ของรัฐบาลจีน หลายประเทศกังวลว่าสกุลเงินกีบของลาวจะเสื่อมค่าลงอย่างต่อเนื่อง โดยสปป.ลาวมีหนี้ในสกุลเงินดอลลาร์สูงถึง 59% ของปริมาณหนี้ต่างประเทศทั้งหมด และตลอดปี 2566 ค่าเงินกีบอ่อนค่าลงไปแล้ว 31% เมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ไม่เอาเงินบาทก็ไม่มีคนไทยเข้าไปเที่ยวแน่นอน รายได้ลาวก็ลดลงลดลง คนต่อมาบอกว่าเงินบาทไม่ได้ผิด มันผิดเพราะคนลาวเองบริหารประเทศกันยังไง คนต่อมาบอกว่า เลิกไปเที่ยวก็จบเซฟเงินไทย คนต่อมาบอกว่าทำไมโทษเงินบาท น่าจะโทษที่การบริหารงานของรัฐบาลลาวมากกว่า การศึกษาคือสิ่งสำคัญ คนต่อมาบอกว่าโทษเงินบาทไม่ได้นะ เงินบาทก็อยู่เฉยๆ ต้องโทษรัฐบาลของคุณนั่นแหละ บริหารประเทศยังไง ให้การเงินวิกฤตขนาดนี้ได้ คนต่อมาบอกว่า ทำไงได้โทษไทยไว้ก่อนและประชาชนจะมีความสุข คนต่อมาบอกว่า เซฟเงินไทย เลิกไปเที่ยวลาวจบ คนต่อมาบอกว่า แบนเงินบาทแต่ใช้เงินหยวน คิดเรทค่าเงินเฉพาะเรทเงินไทย ช่วงแรกเขียนป้ายเลยว่าไม่รับเงินบาท ใครไปตอนนี้ถ้าโดนจ่ายหนักอย่าบ่น คนต่อมาบอกว่า ไทยน่าจะออกแคมเปญบ้างนะ ไม่รับแรงงานลาว แต่ถ้าอยากสมัครทำงานจริงๆ รับได้ แต่ค่าแรงจ่ายเดือนละ 5,000 บาทพอ ไม่ได้จะด้อยค่าแรงงานลาวนะ แต่ตอนนี้แรงงานต่างด้าวเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้ว มาแย่งอาชีพสงวนก็มาก เลยอยากเซฟแรงงานไทยบ้าง คนต่อมาบอกว่า เห็นด้วยครับ เกลือจิ้มเกลือกันไปเลย คนต่อมาบอกว่า เมื่อก่อนคนลาวอยู่อย่างมีความสุขแต่หลังจากรัฐลาวให้จีนเช่าที่ 99 ปี เมื่อ 8-9 ปีที่ผ่านมาคนลาวเริ่มทำกินลำบาก คนต่อมาบอกว่า ยิ่งใหญ่มาจากไหนเนี่ยลาวไม่รับเงินบาทมันเกี่ยวอะไรกับเงินบาท ทำตัวเองแท้ๆนะลาวเนี่ย คนต่อมาบอกว่า ไม่รับไม่ว่า แต่ถ้ารับจะปรับเรทแลกเงินเองด้อยค่าเงินบาท ทำไมไม่มีเรทแลกเงินจีนเงินดองล่ะ ถ้าบอกไม่ด้อยค่า ทำแบบนี้คนไทยยิ่งไปเที่ยวน้อยลง เงินเข้าประเทศก็น้อยลงตาม สมพร ตามที่รัฐลาวอยากให้เป็นแล้วนะ ให้ไทยเป็นคนไม่ดีในสายตาประชาชนลาว คนต่อมาบอกว่า ถ้าไทยเล่นด้วยแบนเที่ยวลาว ใครจะได้เสียมากกว่ากันคิดเอาเองนะจ๊ะลาว ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ